ความว่า ต้อง
ทำให้ประชาชนหูหนวกและเป็นใบ้ด้วย
เป็นใบ้ ก็อย่างนั้น
ผมลูกศิษย์อาจารย์ที่รับทัน ครับ
ก็แต่เรารู้สึกว่าตอนนี้ประชาชนก็ตาไม่บอดแล้วมั้งครับเปิดตาสว่างกันหมดแล้ว
ไม่บอกแล้วนี่ตาสว่างแล้ว
สว่างหมดสว่างหมดไอ้อย่างที่เคยบอดบอดพลึบ
ครับ
มองเห็นหมดเลย
ได้รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรไอ้ที่รับฟังมาตลอดนะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่โกหกมาทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
โกหกมาตั้งนั้นโกหก
บังคับให้เราตาบอด
พลึบเดียว
เมาตั้งนั้น
ครับ
ครับ
โกหกนะ
ได้ เอาละครับมันไม่ได้คุยกันเนี่ยอยากคุยยิ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรครับอาจารย์ต้องมาตั้งสักวันหนึ่งคุยเรื่องนี้อีกที
คือสมมติว่าเราถ้าพี่น้องSMS
ครับ
มาบอกว่าพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็พูดไปเรื่อยมันไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ผมก็อยากจะพูดนั่นแหละแต่ว่ามัน
มันเยอะ ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรตั้งประเด็นไว้
ได้ ตั้งประเด็นไว้ไว้มาคุยกัน
ตั้งประเด็นไว้ครับผม
เอาละครับทีนี้เอาละเรื่องนี้เรื่องต่อไปที่ต้องพูดเนี่ยนะครับ คือปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะเมื่อไม่นานมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางองค์กรนิรโทษกรรมสากล
ครับ
นะฮะ
อืม
เขาเดินทางมานะครับเลขาธิการเข้ามาเลยนะฮะชื่อมิสเตอร์ชาริลเชตตินะครับ
ครับ
ผมเล่าว่าคร่าวๆเกี่ยวกับองค์การนิรโทษกรรมสากลให้ฟังกันก่อนดีกว่า
ครับครับครับพูดเลย
อืมอืม
แล้วประเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดนะครับ คือองค์การนิรโทษกรรมสากลเนี่ยเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับมีอายุมันหลายสิบปีละนะฮะหน้าที่หลังเขาคืออะไร
อืม
หน้าที่หลังเขาคือช่วยเหลือผู้ซึ่งถูกการเมืองเนี่ยนะครับ นักโทษการเมืองทั้งหลายทั่วทั้งโลกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ <coughs> ให้ได้รับอิสระนะครับ
ครับ
แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับให้กับผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงโดยเฉพาะยิ่งจากบริษัทจากรัฐบาลที่เป็นเผด็จการ
อืม
องค์การนิรโทษกรรมสากลเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จมากเลยโดยเริ่มต้นจากเพียงไม่เท่าไหร่นะครับคนไม่เท่าไหร่เนี่ยขณะนี้เป็นองค์กรที่ทางสหประชาชาติก็ยอมรับนะครับ และที่สำคัญเนี่ยองค์กรเนี่ยถือจ้างจะเป็นองค์กรเพียงแห่งแรกของโลกเลยก็ได้นะ ที่ได้รับรางวัลโนเบล
อืม
นะฮะเขาได้ศึกษาในประเทศไทยนะครับโดยยิ่งในช่วงตั้งแต่ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อย่างลึกซึ้งมากทีเดียวนะครับ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเมืองไทยเนี่ยมันมีกฎหมายนะครับมีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้องนะครับไม่เป็นธรรมเพราะยิ่ง ไปบังคับสิทธิเสรีภาพพลเมืองแล้วก็สิทธิทางการเมืองอย่างมากทีเดียวนะครับ ประเทศไทยเนี่ยให้สัตยาบันนะครับต่อเรื่องของสิทธิสภาพนะครับเสรีภาพต่างๆเนี่ยต่อสหประชาชาติไปแล้วแล้วก็องค์กรนิรโทษกรรมสากลไปแล้ว มิสเตอร์ชาริลเทติเนี่ยแกก็เดินทางมานะครับแกเป็นเลขาธิการขององค์การนิรโทษกรรมสากลนะครับแกก็พบคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ แล้วก็ท่านได้เปิดเผยนะครับว่า ได้หารือในประเด็นเสรีภาพการแสดงออกของประชาชนนะฮะในประเทศไทย ขอให้รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับปฏิรูปหรือยกเลิกการออกกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
อืม
ยึดหลักมาตรฐานสากลและกติการะหว่างประเทศนะครับ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันไว้นะฮะประเทศไทยให้สัตยาบันไปแล้ว
อืม
รวมทั้งเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางความคิดทุกคนโดยทันที
อืม
โดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แล้วคุณโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวนะการหารือเนี่ยเลขาธิการองค์การนิรโทษกรรมสากลเนี่ยนะฮะ ท่านได้แสดงความกังวลต่อกฎหมายที่จำกัดเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนนะฮะอยากให้รัฐบาลปรับปรุงกฎหมายเหล่านี้ นะฮะ แล้วทางรัฐบาลก็ตามเลขานิรานมีความเห็นตรงกันนะครับบอกว่า
ครับ
เสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดเห็นเนี่ยต้องกระทำอย่างเต็มที่ต่อไปให้ได้นะครับและเสรีภาพต้องอยู่ความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ผมสรุปอันนี้ออกมาเนี่ย ก็คือว่าอยากจะสรุปว่าจริงๆแล้วความสำคัญของเขาเนี่ยนะครับก็คือเขากำลังมองว่าเมืองไทยเนี่ยนะฮะมีปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะฮะ
ครับ
ซึ่งน่าจะรวมไปถึงสิทธิเสรีภาพนะฮะและไม่ถึงการมีกฎหมายนะครับที่ไม่เป็นธรรม หรือการวินิจฉัย การคดีต่างๆอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ไม่งั้นแกไม่พูดขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยนะฮะซึ่งเคยเป็นเมืองที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับ มีปัญหามาก จนกระทั่งทาง Amnesty International หรือองค์การนิรโทษกรรมสากลเนี่ยต้องมาพบ
แปลว่า
ครับ
คุณชาลิวนี่ขี่จักรยานมาหรือเปล่า <laughs> หลายปีเพิ่งจะมาถึงและไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ประชาชนพี่น้องคนไทยเนี่ยขอมาตั้งนานแล้ว
ครับ
นะทั่วประเทศก็ขอ มันก็ยังไม่ได้ทีนี้ถ้าคุณชาลิวขี่จักรยานมาถึงแล้วจะมาช่วยขอแล้วก็ยินดี
ครับ ค
ใช่ไหมื
อส่วนตัวเนี่ยฟังมาเนี่ย
ครับ
ผู้มีอำนาจที่แท้จริงในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะเขาไม่ค่อยกังวลหรอกกับคนในประเทศ
ครับ
คนในประเทศคุณจะทำอะไรก็ได้เพราะมีอำนาจเขาบีบเขากดบังคับนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝรั่งพูดนี่นะครับรู้สึกว่าจะตื่นเต้นนิดหน่อย
ต้องแถวตรง
เขาต้องหน่อยๆหรือเปล่านะฮะอันนี้ที่ฟังมาเป็นอย่างนั้น
<laughs> แถวตรง นะเพราะ รู้สึกว่ามันจะมีสององค์กรแล้วที่เข้ามาก็มีไอ้อะไรนะ
ครับ สหภาพรัฐสภาโลกครับ
มาแล้วก็มากำลังมาพูดก็ไม่ได้ผล
IPU มาแล้วครับ นี่ ไม่ได้ผลเนี่ยยังเฉยอยู่นะครับ
ยังเฉย นะที่องค์การแอมเนสตี้
นิรโทษกันนะแอมเนสตี้มา
มา แล้วแถมขี่จักรยานมาอีกมันจะยังไงเนี่ย
ไม่ให้จริงๆแล้วจะว่าเขาขี่จักรยานมาก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมติดตามข่าวพวกนี้อยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
องค์การนิรโทษกรรมสากลเนี่ยนะฮะ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีเรียกร้องมายังรัฐบาลไทยแล้วยิ่งที่สำคัญนะครับทราบไหมครับ
หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
สาขาองค์กรสิทธิมนุษยชนและนิรโทษกรรมสากลเนี่ย
ครับ
เรียกร้องแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ประณามนะการกระทำของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการใช้อาวุธสังหารประชาชน
มีใช่มีพูดใช่ไหมแต่ไม่ครับ
ในภาคพื้นเอเชียนะฮะซึ่งเลขาธิการเขาบอกว่า
ครับ
แอมเนสตี้เนี่ย จะขอประณามการกระทำนี้นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรที่กับสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่ามาช้าไปหน่อยนะ
เขาขี่จักรยานมา
จริงๆไม่ได้มาช้าแล้วก็ด่าอยู่เรื่อย
เหมือนกับไอ้
ๆครับ
ESCAP เหรอไอองค์การ
IPU ฮะ
ไม่ยูเนสโกหรือ
อ๋อยูเนสโกฮะ
โอ้โห ไปยื่นหนังสือ
ครับ
ขอให้ออกมาช่วย
อืมอืม
ใช่ไหม เรื่องที่ประชาชนก็กำลังถูกเข่นฆ่าหรือถูกการกระทำ
อืมอืม
เฉยไม่รู้เรื่อง
อยู่ใน UN นะฮะ
UN
เออเออครับ
ไปนี่ผมไปนี่เลย ทนไม่ไหวจะจริงๆสถานทูตอเมริกาเราก็ไป
ครับ อืมอืม
สถานทูตอังกฤษเราก็ไป
ครับ
เฉยหมด
อืมอืมอืม
ไม่มีใครออกมายื่นมือออกมาช่วย
ครับครับ
อบอุ้มแต่ว่ามาประกาศตัวว่าโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้สิทธิมนุษยชนอะไร
ครับ
อย่าไปฟังต่างประเทศเลยฟังพวกเรานี่แหละคนไทยเนี่ย
คนไทยต้องช่วยกันนี้ไหม
บ้านเราเมืองเราใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาเราถึงเวลาเนี่ยคนจะตายไปขอร้องมันเฉยมันนั่งดู ถูกไหมพอเขาตายไปหมดแล้วแล้วจึงจะออกมาแสดงจะมาเอาโล่
ครับครับ อืมอืม
มันไม่ได้เราพวกเราก็ทำหน้าที่ของพวกเราไปอ่ะดีแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับให้นานาชาติเขาบีบเข้ามาก็ได้ครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกแล้วว่าจริงๆคนมีอำนาจในเมืองไทยนี่เขากลัวฝรั่งเขาไม่เคยเกรงใจคนไทย ครับอาจารย์สุชาว่าไงดีครับเรื่องนี้
ก็ <coughs> ความจริงก็ฝรั่งกลัว
อืม
ฝรั่งกลัวคนไทย
ครับ
ฝรั่งกลัวคนไทยฮะ
ครับ เพราะว่าเวลาใครจะมาพูดอะไรก็พูด
ครับ
จะไปเซ็นสัญญามาแล้วไป
อืม
ตกลงกับใครมาแล้วพอกลับมาถึงเมืองไทยมีคาถาสามคำเนี่ย
ครับ
ใช้ได้หมด
<laughs>
เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
ครับใช่ครับ
ครับ
จบเลย
ครับ
จบเลยใช่ไหมฮะ
นะใครทำลายชาติใครทำลายศาสนาใครทำลายสถาบันมหากษัตริย์
ครับ อืม
เอาวันนี้มาอ้างทั้งสามอย่างนี้ก็สิทธิมนุษยชนอะไรก็หมดแล้ว
ครับ
ไม่ทำลายได้หมดแล้ว แต่ขอพูดเห็นมากันหลายคนคือเรื่องคุณไอ้กยุทธเนี่ย
ครับ ครับ
ผมชี้ว่านะ ไม่ใช่เรื่องการเมืองแน่นอน
ครับ
มันเป็นเรื่องกฎหมายกับเรื่องวัด
ไม่ใช่ ครับ
อืม
เพราะตำรวจอะ
เอาว่าทำ
อ๋อ
กฎหมายก็
<laughs> ตำรวจเนี่ย
ตำรวจก็ทำไป
นี่วัดเกือบเสียรายได้เลยเกือบไม่ได้รับรายได้นะเพราะมันฝังแบบฝังหมาเลยอ่ะ
ครับ อืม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  อืม
ใช่ไหม
เนี่ยเรื่องศาสนา
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวต้องรอขึ้นมาทำพิธีอีก
เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับชาติ
ครับ
แต่ศาสนาไม่ก็พูดถึงนะเวลาตายจะพูดถึงศาสนาพวกฝ่ายเผด็จการ
อืมอืม
ครับ
ครับครับ
อยู่กับชาติใครทำลายชาติ
อืม อืม
ที่พยายามทำปลุกปั่นอยู่ตอนนี้คือปลุกปั่นเรื่องคุณยิ่งลักษณ์แป๊กทั้งสองแล้ว
ครับ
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 เรื่องปัญหาเขมรแป๊ก
ครับอืม
พูดมองโกเลียปลุกชาตินิยมทั้งนั้นนะ
แล้ว
ครับ
แป๊กหมด
พยายาม
พูดเรื่องชาติถึงทำลายชาติหมด
ใช่ใช่
นี่ยังใช้อยู่
ใช่
นี่ยังใช้อยู่ครับเรื่องพวกนี้ครับ
ทำลายชาติแม้แต่การประจำนำข้าวก็ทำลายชาติ
ครับ
เออ
ก็พูดถึงการทุจริตก็ทำลายชาติทั้งนั้น
อืมอืม
นอกจากทำลายชาติแล้วก็สถาบัน
อืมอืมอืม
ไม่ปกป้องไม่จงรักภักดีอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
ไม่มีอะไร
พวกไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ก็ว่ากันไปเรื่อยนะครับก็คือไม่รู้จะทำไงใช่ไหมฮะ เอาง่ายๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์ไปพูดที่มองโกเลียเนี่ย ผมกลับมองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ควรจะพูดมาตั้งนานแล้ว
ครับ
เพราะในความเป็นจริงในประเทศไทยเนี่ยมันเจอกันอย่างเงี้ยนะฮะมันบีบกันมาตลอดชาวบ้านคนไทยเนี่ยเรารู้กันดีนะครับว่าเขาทำยังไงกับเรา
จริงๆพวกที่เขาไป
ครับ
<coughs> ไปร่วมประชุมวันนั้นอ่ะ
ครับ
เขาบอกที่ท่านนายกของไทยพูดมาเนี่ยพวกเรารู้มาตั้งนานแล้ว
คือเอาอย่างนี้ดีกว่านะที่ทางคุณบีแซม
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
ยกมาเนี่ยฝรั่งนะ
ครับ ครับ
มีอำนาจห้ามไปถึงประเทศฝรั่งนะ
โอ้ครับ
เมืองไทยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ปิดข่าวจากฝรั่งได้หมดนะ
โอ้โห
โอ้โหครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ไหม ในอเมริกาก็หลายครั้งนะเป็นเครื่องมือให้กับไอ้พวกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
เห็นไหม
ใช่
ใช่
มัน
อืม
ก็เหมือนว่ามันก็พึ่งได้บางอย่างแต่มันเป็นกระแสโดยรวมได้
ครับ
ไอ้คนไทยมาไอ้คนมีอำนาจในไทยมันปฏิเสธสากลน่ะมันไม่เอาคนสากลว่ามันเอาแบบไทยๆ
ถึงว่าเนี่ยผมไปสถานทูตไป ยื่นหนังสือแล้วยื่นหนังสืออีกมันไม่สนใจเลยจนตายไปต้องเป็นร้อยอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้มันก็ไม่เข้าใจถึงเพราะว่า
ครับ ครับ
ความจริงมีฝรั่งบางคนเขาก็เข้าใจลึกซึ้ง
ครับ
ครับ
การเมืองไทย
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเข้าใจดูตามรูปแบบเนี่ย
ครับ
มันเหมือนประชาธิปไตย
ครับ
อืม
ใช่ไหม แต่เนื้อหามันไม่ใช่
อืมอืม
เนื้อหาเผด็จการชัดๆตรงนี้ที่แอบอ้างนะหลอกชาวโลก
ครับ อืม
คือจริงๆพยายามจะบอกว่านี่เป็นประชาธิปไตย
นะ
นะฮะ
อืม
แต่วิธีการที่อำนาจรัฐไทยเนี่ยผมใช้คำว่าผู้คุ้มครองอำนาจรัฐที่แท้จริงเนี่ยบีบบังคับประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ
มันเป็นเผด็จการนะฮะเผด็จการแบบโบราณมากๆด้วยนะครับซึ่งจะต้องมีการแก้ไข นะครับประชาชนยอมไม่ได้จะต้องต่อสู้กันต่อไปครับ ครับก็เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาคุยกันในเบรกที่3ครับ ครับก็ช่วงที่3ของผ่าแหลกนะครับก็ธรรมดาฮะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อุปการะคุณของเรานะครับ ทั้งสุปริยานะครับแล้วก็ เทพอมรนะฮะ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่กับรายการของเราเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
มาตั้งแต่ต้นเลย ครับ
แล้วก็สนับสนุนอย่างดีมาตลอดนะครับ
ครับ
จนกระทั่งเราเนี่ยสามารถยืนยงไม่จะนานแล้วนะครับหลายเดือนแล้วนะเนี่ยเป็นปีแล้วนะฮะอาจารย์นะฮะ
เป็นปีแล้วนะเป็น ปีแล้วครับ
ครับนานแล้วนะ
ท่านก็อยู่กับเรามาอย่างนี้ครับตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ก่อนหน้าด้วยนะเห็นเกษตรบอกว่าเริ่มก่อนหน้านี้อีก
ดีใช่ไหมดี
ครับ
ใช่ครับดีครับคุณภาพของสุปริยาเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับ
ทั้ง
คือสำหรับคุณสุภาพสตรี
สองคนนี้ใช่ไหม
อ่ะใช่ <laughs> เพราะเราใช้เทพอมร
เวลา อายุยังไม่ถึง
เราใช้เทพอมร ครับ
ครับ
ก็ทำให้ร่างกายนะครับ
แข็งแรง
แข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นตลอดเวลานะครับอย่าลืมนะครับต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับเพราะท่านก็สนับสนุนเราอย่างดีมาจะได้ดูรายการผ่าแหลกกันต่อไปยาวๆครับ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเชสเต้ครับเชสเต้คือผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมนะครับเชสเต้นี่ก็ มีประโยชน์นะครับสำหรับในการบำรุงเส้นผมนะครับทำให้ แก้ปัญหาผมหงอกนะครับแก้ปัญหาหัวล้านอะไรเงี้ยของพึ่งผมเนี่ยใช้อยู่นะครับตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ผมร่วง รังแคใช่ไหมฮะ
นั้นใช้ได้ไหมนะลงยันทิก
นะ กล้านรงค์คงจะลำบากนะอาจารย์
นรงค์ ต้องใช้ นรงค์ต้องใช้จาระบีครับ
นี่พูดถึงการลงค์เนี่ยผมว่าแกจะใช้ยาลาบีก็อาจไม่คงไม่ขึ้นนะครับ
ให้มันลื่น ครับไม่ได้ให้ขึ้นหรอกมันจะได้มุดหนีได้เร็วหน่อย
ครับเพราะแกไปทำเรื่องอะไรไม่รู้กับยายติ๋มนี่ยังไม่แน่ใจอยู่
เนี่ยตอนนี้ไม่รู้สงสัย